เลิศ เออ ไม่เป็นไรนะ เออเคมา แตกหนึ่งคูณ21ไปไหลปะ Q มา Q ไม่ลงนะ เพื่อนๆอย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอด้วยเนาะใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปเลยซอทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเค3หมุน10ไป เออ ดอกนี้ สวยจ้ะ อ่ะ225 บาท ได้ฟรีมาอีกหนึ่งเว้ย โอเค K ไม่มานะถ้า K มาแตก Q ไม่มาได้มาอีกหนึ่งเลย อ่ะ เงียบไปนะ เงียบไปนะ หมุนสุดท้ายของซอแล้ว เออ J ไม่ลงนะ เพื่อนๆนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ซอเนาะเฮ้ยได้มา1,900เว้ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
สวีดัสสวัสดีจ้ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Turbo No 1เหมือนเดิมเนาะกับซอโบจ้าวันนี้เราอยู่กับกิเลนนะจ๊ะเหมือนเดิมจ้าซอพกทุนมา 2,000 อุ้ยซอจะขยับไปไหนเยอะแยะวะ ซอพกทุนมา 2,000 เนาะเดี๋ยววันนี้จะมาลองดูว่ากิเลนของเราจะแตกดีไม่แตกดีซอจะลองซื้อ feed ด้วยนะ มาลองซื้อ feed ดู 1,500 1,500 ของซอโอเคไปจ้า scatter มันลงอยู่แล้วแหละถ้าเราซื้อ feed อ่ะเพื่อนๆคนไหนนะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนาะ โอเค5หมุน5หมุน เป็น10หมุน อ่ะไปจ้ะ หมุนแรก10ไม่มานะถ้า10มานะ หวานเจี๊ยบ10ไม่ลงนะไม่เป็นไรผักกาดแตกไป10ลงต่อนั่นแหละ10ต้องลงอยู่แล้วจ้า อะไรดีวะ Q มา K มา มาดอกนี้ได้ครับ Y แตก K ไม่ต่อนะไม่งั้น A ก็ได้นะ171 บาท ได้ฟรีเพิ่มมาอีก2หมุน โอเค10ไม่ลง10ไม่ลง โอเค30 บาท Q ล่ะ Q ไม่มานะ อาเจได้อยู่ปะ เหรียญไหมไม่เหรียญไม่ลงวะ ถ้าเหรียญลงนะเพื่อนๆ ใครอยากเล่นอยากตามนะซอทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะไปเล่นไปตามได้สำหรับคนไหนที่แบบทุนไม่ถึงเท่าซอเนาะก็ให้ซื้อแบบว่า feed น้อยๆก็ได้ feed 750ก็มี ก็ลองดู หรือใครยังไม่มีแนวทางก็ลองดูเป็นแนวทางไปก่อนเนาะ ว่าซื้อ feed มัน work ไหมอะไรเงี้ยอย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปเลยเอ้ยเคไม่ลงว่ะเพื่อน156 บาท มา1เพิ่มมา เคได้วะ คูณ11ไป ถุงมา เอ้ย144 บาทถุงมา ถุงไม่ลงนะ10เซิร์ฟก็ไม่ลงให้ซ้อเลยนะ276 บาท หมุนสุดท้ายแล้วนะดอกนี้มา ต่อไหม เคไม่ลงนะ สวยจ้ะ280คิวมา ได้จ้ะ270คิวต่อไหม เอ้ยรางวัลก้อนโตนะจ๊ะมับเข้าไปก้อนนี้654 บาทซอขาดทุนอยู่ซอซื้อฟีดไป 1,500 ซอได้มา600อ่ะ1,641 บาท100 500เอาวะ ซื้อฟีดอีกเถอะ ไม่ไหววะ 1,500 ไป เฮ้ย ฮัลโหลเน็ต มา scatter มา มา4ตัวมา วิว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  5 6บวกไป6จ้ะ ไปเริ่ม เน็ตหมุนอย่างนี้ซ้อใจไม่ดีวะ แม่ไม่เติมเน็ตให้เลยวะ คิวไป1จ้ะ เจไหม เจไม่แตกวะ เอโดดไปนะ อ่ะ เคไม่ลงนะเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอย่าลืมนะฝาก10 ดอกนี้สวยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเนอะ ใครอยากให้ซอเล่นเกมไหนก็เม้นมาบอกได้เลยเดี๋ยวซอไปเล่นให้ ได้มาอีก1ไป เจไป แตกน้อยแตกนะ นิดๆหน่อยๆก็เอามาก่อน เอไม่ลงนะเอกระจายไปนะ ดอกนี้สวยครับ212 บาทเซตแบบนี้แหละ ถุงปะ เลิศจ้ะถุงทอง ดีจ้ะ10ไหม คิวลงต่อมา เอได้วะ คิวมายังไงคิวต้องแตกบ้างล่ะอ่ะ10ปะไม่10ไม่แตกนะ หมับเข้าไปครับ686 บาท เลข2หมุนไว้เพื่อนๆ นะมันก็ต้องลองเสี่ยงกันดู การลงทุนมีความเสี่ยงเนาะ เล่นก็ใจเย็นๆอย่าไปใจร้อนค่อยๆหมุนไป เนาะอย่าไปใจร้อนเหมือนซอ มา120มับเข้าไปครับ รางวัลก้อนโตนะ588 บาท ใครถ้าเกิดแบบทุนน้อยๆอะไรเงี้ยค่อยๆเล่นไปค่อยๆหมุนไป ค่อยๆปั้นไปเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ หมับเข้าไปที่ 1,306 บาทซอก็ยังขาดทุนอยู่แต่ไม่เป็นไร การลงทุนมีความเสี่ยง ใช่ไหม ไปอีกสิ ชีวิตมันก็ต้องเสี่ยงเว้ยเฮ้ย ใช่ไหมเพื่อนๆเพื่อนๆนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเด้อ ใครอยากเล่นอยากตามก็เดี๋ยวซอทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป เจมารอบนี้ เอาละ4ตัว scatter 5 6 7 6 7 ไป เริ่มสิ มา มา สวยจ้ะ Q ไหมโอเคก็ได้วะ มา Q ปะ Q ไม่วะ ไม่เป็นไร ได้มา1 10ไม่ลงนะถ้า10ลงนั้นเพื่อน ดอกนี้แหละเลิศจ้า750สวยจ้ะ มาเคต่อจ้ะ10 10ไหม มา10ไม่เป็นไรครับ834 บาทรางวัลไม่กะ ไปจ้ะ มาจ้าคูณ9 27 บาทแตกน้อยก็แตกนะ ค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไป ให้มันแตกต่อเนื่องไปก็ได้นะ เอมาสวยจ้า เคไหม เคไม่นะจ๊ะ234 บาท โอเค10มาดอกนี้ได้ฟรีมา สวยจ้าได้ฟรีมาอีก2นะ มาเจ คูณ17ไป เอลงไหม มาดอกนี้ก็สวยจ้า304 บาท อ่ะ355 บาท เลิศเลิศ ไม่เป็นไรนะ เคมา แตก1คูณ21ไปไหลปะคิวมา คิวไม่ลงนะเพื่อนๆอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซอด้วยเนาะใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปเลยซอทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเค3หมุน10ปะ ดอกนี้ สวยจ้ะ อ่ะ225 บาท ได้ฟรีมาอีกหนึ่งเว้ย โอเค เคไม่มานะ ถ้าเคมาก็แตกนั่นอะ Q ไม่มาเอาได้มาอีกหนึ่งเว้ย อ่ะ เงียบไปนะ เงียบไปนะ หมุนสุดท้ายของซอแล้ว เออ เจไม่ลงนะ เพื่อนๆนะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ซอเนาะเอ้ย ได้มา1,900เว้ย โอเค ถ้ายังไงนะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะ ใครอยากเล่นอยากตามก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลย วันนี้ซอว่าซอไปก่อนดีกว่า ซอพกทุนมา 2,000 แต่ก็ซื้อฟีดอะอย่างที่บอกแหละ เออ ได้กำไรมา 400 เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ซอไปก่อนดีกว่า ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีจ้า
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.